เออสวัสดีครับคุณตาครับวันนี้ทำอะไรครับผม สัมภาษณ์พี่ตามาพี่ตาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะไปรีวิวโรงไอ้ยสหกรณ์ของเรานะครับไปเลยตามมาตามมา
ตากล้องมืออาชีพวะเนี่ย
นี้จะเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวละไปไปไปหากินนมเปี๊ยะสีชมพู
ถ่ายคลิป
เฮ้ยแล้วเขาจะมีอะไรให้กูกิน เอาถ่ายไปไม่ต้องห่วงนะครับโรงเรียนเราปลอดเชื้ออยู่แล้วปลอดเชื้อนี่ครับของ
เนี่ยเนี่ย
ไม่มี มีถ่ายมาถ่ายมา
เนี่ยเนี่ยไม่มีตังค์
เฮ้ยเขาถ่ายธุรกิจอยู่นั่นเนี่ยกินเลยครับ เราตามหาหนมเปี๊ยะสีแดงไอ้ยสีชมพูนะครับ มาแบงค์แบงค์
ให้กูซื้อของกินก่อนดิเฮีย
แบงค์จะถ่ายทำไมกูฟ้องครูนะละเมิดสิทธิ
เฮ้ยมึงตามกูมาดิกูเป็นมึงจะซื้ออะไรอ่ะ
กูซื้อนมไง
ซื้ออะไรหยิบไปด้วย
ตาหาตากล้องจำเป็นดิ
ไม่ได้พูดคำว่า
กูจะบอกว่าเมื่อกี้นี้กูได้อะไรมามากูจะพูดละ
นี่ครับ
เมื่อกี้นะครับ เราเดินเข้าไปสหกรณ์ของเรา
ดังดังดัง
ไปซื้อนี้มา เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ่า อ่าอ่าซื้อนี่มา
โอ้สวัสดีครับอยู่ผมหนมหมูกรอบบูดนะครับ ไม่ว่าคุณจะแข็งจะเหนียวหรือว่าอะไร แต่ถ้าอยากเป็นไตก็มาแดกร้านเพื่อนผมครับ
อ่า
กูไม่ได้พูดไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะครับ ไม่รู้จักใครไม่รู้
แล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยเลยนะ
ได้อยู่ไหมเนี่ยเออ มามามาถ่ายมา
อ่า
นี่ครับ
เมื่อกี้นะครับผมไปโรงอาหารไอ้ยไปสหกรณ์มา ไปซื้อนี่ครับนมเปี๊ยะลาขึ้นนะ แล้วก็มีรางวัลให้สุ่มอยู่หน้าโรงอาหารนะครับ คือนี่ครับได้อันนี้มาสุ่มได้ แต่ว่าถ่ายไม่ทันนะครับ เพราะว่าตากล้องเราไปซื้อนมอยู่ ก็เลยไม่ทันนะครับ
แล้ว แล้วแล้วมันมีคนสงสัยแล้วด้วยครับ แต่ผมไม่ขอเอ่ยนะว่าใคร
เออไม่ขอเอ่ยนาม
ผมไม่เอ่ยนะ ผมไม่เอ่ยไม่งั้นผมโดน
เขาไปเขาไปแถวน้ำหญิงห้องน้ำหญิงครับแผ่นกล้องไปที่ห้องน้ำหญิงครับ
มันเป็นลิขฟ้า
ถ่ายต่อไปเลยครับ
สายฟ้าทางฟ้านี่ครับฝนตกครับแล้วมัน
เราก็วิ่งครับวิ่งฝนตกไอ้เหี้ยฝนตกครับฝนตกครับฝนตกครับตรงนี้
เฮ้ยเรากูก่อนด้วย
ตอนนี้เราเข้าเข้าที่ร่มแล้วนะครับนี่ฝนกำลังตกนะครับ ดูดูฝนนะครับขึ้นลงยิมนะครับ เราจะไปเตะบอลลงยิมนะครับ
ครับคุณบอสครับ
โอเคครับ
เฮ้ยแจ้งไปโอ้
เอ็มตามไปนู่นกันเฮ้ยไอ้สาเปล่าแบบ
ถ่ายอยู่นะ
มามาตากล้องมาเนี่ยครับเราจะมารีวิวกันนะครับก็แค่อันเดียวไปก่อนดิไหนยัง
ถ่ายแล้ว
นี่เราจะมารีวิวนะครับ ขนมเปี๊ยะมาริวันนะครับมึงถ่ายกูดิครับเดี๋ยว
กินไข่ปะ
ชิ้นแรกผมจะเป็นคนลองกินก่อนนะเฮ้ย
ทำ
นิ้วนิ้วมึงแลบหรือเปล่า
เปลี่ยนด้านด้านไหนวะเนี่ย
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
คือเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะ
เฮ้ยเอ้ยมา มานั่ง มานั่ง
ใครอยู่ครับ อ่า นี่ครับ รีวิว รีวิวนะครับ
ขนมเปี๊ยะมาริวันนะครับ
อ่าไหนไหนนะครับ ดูหน่อย
มันมันมันไม่โฟกัสกัดแล้วแล้วให้ดูกัดแล้วให้ดู
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่ง โอ
สั่งนม้เปี๊ยะได้แป้งครับ
นี่ครับไส้เน้นๆครับ แป้งล้วนเลย
มันของคนร้านอยู่แถวเนี้ยครับ
ผมขอไม่พูดนะครับ
แป้งล้วนเหมือนกันนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ร้านใครครับ
มาริวัน
อันนี้อันนี้ของใครครับ มาริวัน อันนี้ซื้อจากไหนครับ
สหกรณ์โรงเรียนนะครับ มีโรงเรียนเราโรงเรียนเดียวด้วย
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในเอฟอาร์เอฟอาร์เอฟอาร์
อันอันอันนี้ก็อันนี้กระเป๋าใครครับ
ไม่รู้
อันนี้กระเป๋าใครครับ
ไม่รู้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เพื่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อดิวครับ
อ่ะปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปหน่อย
อ่าคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ
อุ้ย เฮ้ยอย่าติดตลกดิเฮียอย่าปัญญาอ่อนไอสัตว์
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอามือเอามือปิด.